สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาบอกมากล่าวกันค่ะ ว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดจะเข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่หนึ่งมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ และอยากจะขออธิบายไว้ก่อนเลยนะว่าจะไม่ได้มีการจัดอันดับค่ะ ว่าใครเป็นอันดับหนึ่ง ใครเป็นอันดับสอง หรือใครเป็นอันดับสามนะคะ เราก็จะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ฟังแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และขอเสริมอีกสักนิดนึงนะว่าคนที่สมายยกตัวอย่างมานั้นไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเฮงหรือถูกรางวัลนะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคน และขึ้นอยู่กับบุญวาสนาประกอบกันกับความเข้มแข็งของดวงดาวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และคิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั่นเองนะคะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหกพฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะว่าทำไมชาวลัคนาราศีพิจิกถึงเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดลัคนาราศีที่เข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ คุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะ และในช่วงวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะ ดาวพระอังคารได้โคจรมาเล็งลัคนาของชาวลัคนาราศีพิจิก เล็งร่วมกันกับดาวพระราหูค่ะ และการเล็งของดาวพระอังคารนั้นได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่ดีมากๆเลยนะ ทำให้ดาวพระอังคารมีพละกำลังมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ตัวคุณจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนั้นดาวพระอังคารเป็นดาวธาตุลม ดาวพระราหูก็เป็นดาวธาตุลมและลมกับลมมาเจอกันนะคะ ย่อมส่งผลส่งกำลังดีมาก พอมาอยู่ในตำแหน่งแบบนี้ทำให้ดาวพระอังคารและดาวพระราหูได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ทั้งคู่เลยนะคะ โอ้โห ทำให้ดาวเนี่ยมีความเข้มแข็งมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีพิจิกก็ได้มีการโคจรโยกหน้าดวงชะตาด้วย ดาวจันทร์เองก็ได้โคจรมาเป็นตำแหน่งราชาโชคเช่นเดียวกัน วันที่หนึ่งมีนาคมนะคะเป็นเอ่อตรงกับวันจันทร์พอดีนะก็จะส่งผลส่งกำลังให้ดาวจันทร์มีพละกำลังที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคแบบนี้ถือว่าส่งผลดีมากเลยนะคะไม่พอเท่านั้นนะดาวจันทร์ยังทำมุมตรีโกณถึงดาวพระพฤหัสด้วยเช่นเดียวกันค่ะดาวจันทร์เป็นดาวธาตุดินดาวพระพฤหัสเองก็เป็นดาวธาตุดินนะคะเพราะฉะนั้นส่งกำลังถึงกันอย่างชัดเจนค่ะดาวพระพฤหัสทำให้ดาวพระจันทร์เข้มแข็งขึ้นดาวพระจันทร์ทำให้ดาวพระพฤหัสเข้มแข็งขึ้นและเมื่อดาวเข้มแข็งขึ้นในวันที่หนึ่งมีนาคมตรงกับวันจันทร์ซะด้วยทำให้ในวันนั้นนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกมีความเข้มแข็งมีความสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะเรียกได้ว่าดาวแต่ละดวงนั้นมีความแข็งแรงดีมากๆเลยค่ะแต่ขอเตือนสักนิดนึงนะว่าดาวพระอังคารนั้นทำมุมตรีโกณกับดาวพระเสาร์นะคะก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะเจอกับของเสียของพังนะคะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นนะสามารถที่จะนำตัวเลขที่เกิดเหตุการณ์เหล่านั้นไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูได้เลยนะคะแต่อย่าเสี่ยงเยอะจนเกินไปนะเพราะว่าดาวพระอังคารและดาวพระเสาร์นั้นเป็นคู่ขัดแย้งกันเป็นคู่ปะทะกันนั่นเองค่ะก็พอหอมปากหอมคอเท่านั้นก็พอนะคะขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านเฮงรวยปังรับวันที่หนึ่งมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้กันทั่วหน้าด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ